สิบสาม เขาบอกว่าข้อใดเป็นจำนวนที่มากที่สุดนะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องของเลขฐานเนาะ วิธีการทำข้อนี้นะครับ คือทำได้น่าจะวิธีเดียวเลยแหละเนาะ คือหาค่าของมันออกมานะครับ เริ่มทีละ choice เลยก็แล้วกันนะครับ สำหรับ choice แรก เลขฐานสองนะครับ วิธีการก็คือ หนึ่งคูณสองนะครับ ยกกำลังด้วยเลขที่เหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็คือสองยกกำลังเจ็ดนะครับศูนย์ไม่ต้องคิดก็ได้ถูกไหม บวก หนึ่งคูณสอง ยกกำลังห้า บวก หนึ่งคูณสอง ยกกำลังสาม บวก บวก หนึ่งคูณสอง ยกกำลังสองนะครับ และบวก หนึ่งคูณสอง ยกกำลังศูนย์หรือหนึ่งนั่นเองสำหรับตัวสุดท้าย โอเคไหมครับ แล้วไอ้เจ้าก้อนแรกเนี่ยบวกกับอีกก้อนหนึ่งอ้าว ทีนี้นะครับเป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษเฉยเลย ทำยังไงนะครับ ข้อนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เขาบอกว่าเลขฐานนะครับ มันจะเป็นแค่เลขโดดศูนย์ถึงเก้าเท่านั้นนะ อ่ะขออภัยไม่ใช่เลขฐานนะครับ ไอ้เลขตรงเนี้ย มันจะเป็นเลขโดดนะครับ เลขโดด เขากำหนดให้แค่ศูนย์ถึงเก้า ถ้ามากกว่านั้นนะครับ เขาบอกว่าเฮ้ยแทนด้วยพยัญชนะภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับก็เป็น A B C D E F นะครับ ซึ่ง A เนี่ยก็เริ่มต้นที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น A B ฐาน สิบหก มันคืออะไรครับ มันบวกด้วย A คือ สิบ ถูกไหม คือ สิบ คูณ สิบหก ยกกำลังหนึ่ง และ B นะครับ B คือ สิบเอ็ด นะครับ เป็นตัวท้ายสุดมันคูณด้วย สิบหก ยกกำลังศูนย์ หรือคูณด้วย หนึ่ง อยู่แล้วนะครับ ก็เขียนด้วย สิบเอ็ด ไปได้เลยบวก สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นค่าที่ได้นะครับ ตรงนี้ สอง ยกกำลังเจ็ด คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สอง ยกกำลังห้า ได้ สามสิบสอง บวก สอง ยกกำลังสาม ได้ แปด นะครับ บวก สอง ยกกำลังสอง ได้ สี่ บวก หนึ่ง โอเค และบวกด้วย หนึ่งร้อยหกสิบ บวก สิบเอ็ด นะครับ ค่าที่ได้เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บวก สามสิบสอง ได้ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แปด สี่ หนึ่ง สิบสอง สิบสาม ตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะ ก้อนแรกได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ทดไว้ หนึ่งร้อยหกสิบ บวก สิบเอ็ด ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บวกกันครับ ค่าที่ได้เท่ากับ สามร้อยสี่สิบสี่ นี่คือช้อยที่หนึ่ง ต่อไปมาดูช้อยที่สอง รันมาด้านล่างนะครับ เป็นเลขฐานสองเหมือนเดิมสำหรับก้อนแรกนะครับ มันคืออะไรครับ ค่าที่ได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะขออภัยนะ choice ข้อสองนะครับ พี่ไปดู choice สาม เจ็ดหกห้าฐานแปดครับ เจ็ดคูณแปดยกกำลังสอง บวกหกคูณแปดยกกำลังหนึ่งและบวกด้วยห้านี่คือก้อนแรกนะ แล้วลบด้วย บี ซี ฐานสิบหก B คืออะไรครับ B คือสิบเอ็ดคูณสิบหกนะครับ และบวกด้วย C นะครับ C คือสิบสองโอเคปึ๊บค่าก้อนแรกเท่ากับเท่าไหร่ครับแปดยกกำลังสองตรงนี้ได้แปด แปด หกสิบสี่ หกสิบสี่คูณเจ็ดครับ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดทดสอง เจ็ด หก สี่ สิบสอง สี่สิบสี่นะครับแปด หก สี่ สิบแปดบวกห้า นี่คือก้อนแรกลบด้วยสิบหกคูณสิบเอ็ดนะครับสิบหกคูณสิบเอ็ดได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บวกสิบสองโอเค อ่ะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับสี่สิบแปด สี่สิบแปดตรงนี้เป็นเก้าสิบหก สี่ร้อยเก้าสิบหกนะครับบวกห้าเป็นห้าร้อยหนึ่ง เท่ากับห้าร้อยหนึ่งลบหนึ่งเจ็ดหกบวกสิบสองเป็น หนึ่งแปดแปดนะครับเพราะฉะนั้นค่าที่ได้ตรงนี้ลบกันจะเท่ากับสามหนึ่งสามนั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้ค่าที่มากที่สุดยังเป็น choice ข้อที่หนึ่ง ต่อไป choice ข้อที่สามอ่ะอันนี้วงเล็บไปก่อนนะกันงงนะครับหนึ่ง สอง โอเค choice ข้อที่สามครับเป็นเลขฐานสอง คิดเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้เท่ากับหนึ่งคูณสองยกกำลังเจ็ดเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอเค บวกหนึ่งคูณสองยกกำลังห้า บวกหนึ่งคูณสองยกกำลังสี่นี่คือก้อนแรก คูณกับสองฐานสิบนะครับสองฐานสิบในที่นี้นะครับคืออะไรครับคือสองถูกไหมครับคือสองนะครับโอเค สองยกกำลังเจ็ดเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับบวกสามสิบสอง บวกสองยกกำลังสี่คือสิบหก คูณด้วยสอง เท่ากับเท่าไหร่ครับ ดูซิหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบวกสามสิบสองได้หนึ่งร้อยหกสิบนะครับหนึ่งร้อยหกสิบบวกสิบหกได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคูณสองเท่ากับ สามแปดสองนะครับสำหรับช้อยข้อที่สามอ่ะ ตอนนี้นะครับค่ามากที่สุดอยู่ที่ช้อยข้อที่สาม ไปกันต่อนะครับที่ช้อยข้อที่สี่ จากช้อยข้อที่สี่ เท่ากับ เอฟ อี ฐานสิบหกครับ F คืออะไรครับ F คือสิบห้าถูกไหมตรงนี้เป็นสิบห้าอ่า สิบห้าคูณสิบหกยกกำลังหนึ่งนะครับแล้วบวกด้วย e คือสิบสี่ แล้วหาร ด้วยสิบฐานสองนั่นคือหนึ่งคูณสองนะครับยกกำลังหนึ่งเนาะ สิบห้าคูณสิบหกครับ สิบห้าคูณสิบหกได้เท่าไหร่ ตรงนี้นะครับ คูณกันขอตั้งคูณนิดหนึ่ง โอเคปึ๊บ ปึ๊บ สิบห้าคูณสิบหก สองร้อยสี่สิบ ถูกไหมครับ สองร้อยสี่สิบ บวก สิบสี่ ได้ สองห้าสี่ หาร สอง นะครับ สองห้าสี่ หาร สอง ตัดนะครับ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ เศษ หนึ่ง เจ็ด ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ โอเค แสดงว่าข้อนี้ไม่ใช่คำตอบอยู่แล้ว ไปกันต่อนะครับ ที่ช้อยข้อสุดท้าย ช้อยข้อสุดท้ายคือ หนึ่งศูนย์สอง ฐาน สอง คูณกัน สาม ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นพี่จะคิดแค่ตัวเดียวนะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ฐาน สอง เท่ากับ หนึ่ง คูณ สอง ยกกำลัง สอง บวก หนึ่ง นั่นเองนะครับ เท่ากับ สี่ บวก หนึ่ง ได้ ห้า นะครับ คูณกัน สาม ครั้งคือยกกำลัง สาม ห้า ยกกำลัง สาม เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ผิดทันที เพราะฉะนั้นข้อ สิบสาม ตอบข้อไหนครับ ตอบช้อยข้อ สาม นั่นเองนะครับ สามร้อยแปดสิบสอง